The Best of Daily Beauty twenty twenty-three by Dailynews Dailynews ขอเป็นสื่อกลางในการส่งต่อผลิตภัณฑ์คุณภาพให้กับคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ เมคอัพ และ Health and Wellness The Best of Daily Beauty twenty twenty-three by Dailynews จะผ่านการการันตีและใช้จริงจากคณะกรรมการสุดปังและทรงคุณวุฒิ คุณสุวดี พึ่งบุญพระประธานบริหาร พี พี Group ตัวแทนจาก Dailynews
ได้มาแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วม The Best of Daily Beauty เยอะมากเลย เดี๋ยวยังไงจะทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันที่ ยี่สิบหก นี้ ใครจะเป็น The Best of Daily Beauty ที่ The Q Stadium M Quartier ค่ะ
และในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ณ ลาน Q สเตเดียม ดิเอ็มควอเทียร์ สุขุมวิท ไปลุ้นกันว่าผลิตภัณฑ์ไหนจะได้ The Best of Daily Beauty twenty twenty-three by Dailynews